สวัสดีครับทุกคน เรื่องที่ผมจะเล่าในวันนี้เป็นประสบการณ์ตรงของรุ่นน้องผมคนหนึ่ง ชื่อว่า นนท์เรื่องมันเกิดขึ้น ตอนที่นนท์เพิ่งเข้าปีหนึ่งใหม่ๆ ด้วยงบที่จำกัด แกเลยต้องหาหอพักที่ราคาถูกที่สุด จนไปเจอหอพักแห่งหนึ่ง อยู่ลึกเข้าไปในซอยเปลี่ยว ตัวตึกเก่า แต่ทาสีใหม่ สิ่งที่แปลกคือ ราคาค่าเช่ามันถูกมาก ถูกจนน่าตกใจ ป้าเจ้าของบอกว่า เหลือห้องว่างอยู่ห้องเดียวพอดี คือห้อง 404 ชั้นบนสุด วันแรกที่ไขกุญแจเข้าไป กลิ่นแรกที่เตะจมูกเลยคือ กลิ่นอับ มันเหมือนกลิ่นของที่ไม่ได้เปิดระบายอากาศมาเป็นปีๆ ผสมกับกลิ่นแป้งเย็นจางๆ แต่นนท์ก็ไม่ได้คิดอะไร คิดแค่ว่าเดี๋ยวทำความสะอาดก็คงหาย จุดเริ่มต้น มันอยู่ที่คืนที่3ครับ คืนนั้น นนท์นั่งปั่นงานดึกประมาณตี 2บรรยากาศเงียบสงัด ได้ยินแค่เสียงแอร์เก่าๆดังหึ่งๆ จู่ๆ แกก็ได้ยินเสียง ครือ เสียงเหมือนคนลากเก้าอี้ไม้ ดังมาจากเพดานข้างบน นนท์ก็งง เฮ้ย ตึกนี้มันมีแค่4ชั้น นนท์อยู่ชั้นบนสุด แล้วเสียงลากเก้าอี้มันจะมาจากไหน แกพยายามคิดเข้าข้างตัวเองว่า คงเป็นเสียงหนูวิ่งบนฝ้า แล้วก็ใส่หูฟังทำงานต่อ ผ่านไปอีก 2-3 วัน คราวนี้ของจริง ช่วงที่นนท์กำลังเคลิ้มๆจะหลับ แกได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินอยู่ในห้อง แปะ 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 เสียงฝีเท้าเปล่าๆ เหยียบลงบนพื้นกระเบื้องเย็นๆ เดินวนไปวนมารอบเตียง นนท์พยายามจะลืมตา แต่ร่างกายมันขยับไม่ได้ ผีอำ ใช่ครับ แกทำได้แค่กลอกตาไปมา แล้วภาพที่แกเห็นคือ ที่ประตูระเบียงที่เป็นกระจกบานเลื่อน มีเงาดำๆของผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนแนบหน้าติดกับกระจก จ้องเขม็งเข้ามาในห้อง เงานั้นค่อยๆเลื่อนมือช้าๆ ทำท่าเหมือนจะเคาะกระจก วินาทีนั้น หัวใจนนท์เต้นรัว แล้วเสียงที่ได้ยินชัดเต็มสองหูคือ ก๊อกก๊อกก๊อกเฮือก นนท์สะดุ้งตื่นขึ้นมา เหงื่อท่วมตัว หอบหายใจแหกๆ แกหันขวับไปมองที่ระเบียงทันที ไม่มีใคร มีแค่ผ้าม่านที่ปลิวไหวเบาๆ แต่สิ่งที่ทำให้นนท์ช็อกจนตัวแข็งคือ ประตูระเบียง มันเปิดแง้มอยู่ ทั้งๆที่ก่อนนอน นนท์มั่นใจว่าล็อกกลอนแน่นหนาแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น นนท์ไปคาดคั้นเอาความจริงกับป้าเจ้าของหอ จนแกยอมรับ แกบอกว่าเมื่อปีก่อนมีนักศึกษาหญิงคนหนึ่งพักอยู่ห้องนี้ น้องเขาเครียดปัญหาชีวิต ตัดสินใจ ผูกคอตายที่ระเบียงห้องนั้น นนท์รีบย้ายออกทันทีในวันนั้นเลยครับ แต่สิ่งที่ติดตานนท์แล้วทำให้แกหลอนมาจนถึงทุกวันนี้คือ ตอนที่นนท์กลับไปเก็บของช่วงกลางวัน แกเหลียบไปเห็นที่กระจกระเบียง มันมีรอยนิ้วมือครับ รอยนิ้วมือเล็กๆ แปะอยู่ที่กระจกไปหมด แต่รอยพวกนั้น มันติดอยู่จากด้านนอกของกระจกครับ ทั้งๆที่ตรงนั้นมันไม่มีระเบียงให้ยืนด้วยซ้ำ